ค่าต้นทุนเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆนะคะจากต้นทุนขอแนะนำอุปกรณ์ก่อน
จ้า ว่าเห็นชาวบ้านเฮ้ยบ้านดงใบเคมันดมเนาะ น่าจริงมาพูดดำบาน
โอเคค่ะน่าจะมีถังนะคะใบหนึ่งเนาะแล้วก็มีถังแล้วต้องมีไม้พายไม้คนนะคะ เสร็จแล้ว รบกวนพี่น้องช่วยแกะนะคะ พอดีมัดมาเรียบร้อยกลัวมันจะ หกนะคะ สูตรครัวเรือนนะคะเนี่ยสูตรครัวเรือนแต่ถ้าเราทำมากๆทำเยอะๆทำไมต้องใช้สูตรครัวเรือนหนึ่งเราจะได้ไม่ลืมสูตรเราจะได้ทำบ่อยๆ3 เดือนทำครั้งนึงพอดียังค่ะยังค่ะยังค่ะเดี๋ยวขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะพอได้ตัวนี้มาแล้ว อุปกรณ์นะคะก็จะมี ขวดก่อนเนาะต้องเอาขวดน้ำมาก่อนเนาะโทษนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมีขวดเปล่านะสมมติว่านี่เป็นขวดเปล่านะคะ อุปกรณ์จะมี5อย่าง1ฝาบวกถังบวกฝา2ไม้พายนะคะ3ขวดน้ำ4กรวยนะคะใบกรอกแต่ถ้าท่านมีเหยือกท่านก็ไม่ต้องใช้นะคะแล้วก็ผ้าขาวบางจะใช้ผ้าขาวม้าใช้อะไรก็ได้ผ้าแดงบางก็ได้นะ ไม่ต้องขาวก็ได้นะคะ หรือผ้าอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ ทีนี้มาดูวัสดุนะคะวัสดุ